เราเพิ่งย้ายเข้าบ้านเช่าหลังเล็กๆ ที่มีจุดแปลก คือเงาร่างคนติดอยู่บนผนังห้องนอน พยายามเช็ด ขัด ลบ พ่นสีทับยังไง เงาก็กลับมาที่เดิมทุกคืน ราวกับไม่มีอะไรเคยหายไป แรกๆก็คิดว่าผนังมันชื้น แต่คืนหนึ่ง เราตื่นมาเพราะรู้สึกหนาวจัด และเห็นเงาขยับจากท่านั่งเป็นยืนจ้อง หัวใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม แต่ก็พยายามข่มตาหลับ พอเช้าเงาก็กลับไปนั่งท่าเดิม คืนถัดมาเสียงกระซิบแผ่วเบาดังวนเวียนในหู หา ไม่เจอ มันมาจากทางเงาบนผนัง เราขนลุกซู่ไปทั้งตัว รู้เลยว่าไม่ใช่แค่เงาธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่ติดอยู่ในบ้านนี้ วันรุ่งขึ้นเราเก็บของย้ายออกทันที ไม่สนค่ามัดจำหรืออะไรทั้งนั้น ขอแค่ให้พ้นจากที่นี่ เราไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย แต่บางคืนก็ยังฝันถึงเงาที่ยังคงมองหาอะไรบางอย่างบนผนังนั้น ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง